สวัสดีค่ะ ป้าปังพลังบวกมาแล้วค่ะ ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่รับชมและก็ติดตามคลิปต่างๆที่ป้าปังนำเสนอลงไปค่ะ หน้าร้อนบ้านเราเนี่ยร้อนร้อนร้อนมากและก็ร้อนที่สุดนะคะ ร้อนจนไม่มีคำจะบรรยายจะพรรณนา โชคดีที่ป้าปังมีสวนน้อยๆนะคะ พอได้ชื่นชม พอได้ร่มเย็นนะคะ แล้วพอช่วงบ่ายๆเราก็จะเปิดสปริงเกอร์น้ำ น้ำฝอยที่เป็นละอองละอองนะคะ พอได้ชุ่มเย็นเนาะ ส่วนไม้ดอกช่วงนี้นะคะ เขาก็จะสู้แดดไม่ไหว พอฝนมาพายุมาเขาก็พังเลยค่ะ แห้งเหี่ยวช้ำเลยค่ะ ทีนี้พอเข้ามาในบ้านนะคะป้าปังก็ มีห้องน้อยๆนะคะ ไม่มีแอร์ค่ะเพื่อนๆ มีพัดลมอยู่สองตัวพอเงยแหงนหน้าดูโอ้โหฝุ่นเคลอะเลยค่ะ ทำยังไงถึงจะเปลี่ยนเป็นพัดลมใสสะอาดวิ้งวิ้งได้เหมือนเดิมค่ะ ก็พอดีไปดูคลิปหลายๆคลิปมานะคะ เขาบอกว่าวิธีการที่แบบพัดลมที่มันติดผนังอย่างนี้นะมันทำความสะอาดยากเนาะป้าปังก็เลยจะลองดูนะคะว่า ทำตามเขาแล้วมันจะได้ผลไหมก็คือ ใช้วิธี ใช้น้ำยาทำความสะอาดฉีดแล้วก็คลุมด้วยถุง นะคะ ถุงดำแล้วก็เปิดพัดลมให้ฝุ่นมัน ดันออกใส่ถุงดำ ว่ามันจะสะอาดจริงไหมคะ ดูสิคะ มันขึ้นไปแกะทำความสะอาดลำบากเนาะเพราะว่ามันเป็นติดผนังน่ะเพื่อนๆแกะก็ยากด้วยต้องใช้บันไดปีนขึ้นนะคะ แล้วคนแก่ๆอยู่บ้านอย่างป้าปังนี่ก็ลำบากด้วยเนาะ น่าเห็นใจคนแก่อยู่บ้านจังเลย อ้าวลงมือกันเลยค่ะ วัสดุอุปกรณ์ก็ มีขวด เอ่อพอดีมันมีขวดว่างเป็นขวดสเปรย์นะคะป้าปังจะใช้ขวดนี้ลองดูก่อน แล้วก็มีน้ำเปล่า มีน้ำเปล่า แล้วก็ น้ำยาล้างถ้วยค่ะ ยี่ห้ออะไรก็ได้ น้ำยาล้างถ้วยล้างชามในครัวเรือนเรานี่แหละค่ะ ก็มาเติมน้ำกันลงไปในขวดเลย เติมน้ำลงไป ก็แล้วแต่นะ เขาไม่ได้บอกว่าจะเอามากเอาน้อยนะคะ ก็ทำตามลองดูนะคะ แล้วก็กดน้ำยาล้างจานลงไปประมาณ สามสี่ กด อ่าเขย่าเขย่าเขย่าค่ะ เสร็จแล้วลองดูค่ะเพื่อนๆ ถ้า อ๋อลืมลืมมีอีกอันนึงก็คือถุงดำคือพัดลมของป้าปังเนี่ยมันหน้าหน้ามันกว้างนะคะน่าจะประมาณยี่สิบกว่านิ้วมันมันต้องใช้ถุงดำขนาดใหญ่จริงๆอยากได้ถุงใสนั่นแหละมันจะได้เห็นความแตกต่างชัดเจน ทีนี้มันไม่มีก็ใช้ถุงดำนี่แหละ แล้วทีนี้ก็ ใช้บันไดค่ะเพื่อนๆใช้บันไดปีนขึ้นไปฉีดเลย ฉีด ปรากฏว่าโอ้ยด้านหลังเคลอะเช็ดไปด้วยถือโอกาสทำความสะอาดไปด้วย ฝุ่นเยอะจังเลยค่ะ เข้าปอดหมดเลยเนี่ยสเปรย์ขวดเล็กๆนี่ท่าทางจะไม่ work เท่าไหร่ป้าปังฉีดแล้วมัน เวลาอยู่ในท่าตรงมันมันออกดีอ่ะพอเราตะแคงปุ๊บแรงดันมันจะหายเหมือนมันจะไม่ออก น้ำมันจะไม่พุ่งอ่ะเพื่อนๆ แต่ก็ลองดูนะคะ ฉีดไปทีละจุดโอ้ยดำปิดปีเลย ดูสิคะโดนน้ำแล้วก็เป็นรอยเป็นด่างเลยนะคะ ฝุ่นทั้งนั้นเลย หลังจากนั้นเราก็ใช้ถุงดำเรานี่แหละ ครอบนะคะแล้วก็มัดขมวดปมไว้ด้านหลัง ขมวดปมไว้ด้านหลังเลยค่ะมัดให้แน่นเลย อ่าหลังจากนั้นก็เปิดค่ะเปิดพัดลมป้าปังเปิดสปีดสูงสุดเลยค่ะ พัดลมมันก็ทำงานนะคะสปีดสูงสุดถุงดำก็ป่องอองลองพองลมขึ้นนะคะ ในในตอนนี้น่ะก็คิดว่ามันก็คงจะสะบัดไอ้พวกเศษ เศษผง เศษฝุ่น อะไรที่ไปเกาะอยู่ตามซี่ตามใบพัดอะไรต่างๆของพัดลมน่ะออกหลุดกระเด็นออกมานะคะ ป้าปังใช้เวลาแค่ประมาณสองนาทีปิดละ ลองดูนะคะ ปิดเอาแค่สองนาทีแล้วก็ขึ้นไปแกะดูค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงเนาะ ลุ้นลุ้นลุ้น ใช้ ใช้ได้ไหมตามที่เขาบอกนะคะ เออก็ก็ดูสะอาดขึ้นนะคะแต่ แต่ยังเห็นคราบอยู่เห็นไหมคะเพื่อนๆยังเป็นคราบดำๆอยู่ตรงใบพัดของพัดลมอ่ะ ยังเป็นคราบดำๆอยู่เลยเห็นไหมยังยังไม่สะอาดค่ะยังไม่สะอาดพอ แสดงว่ามีปัญหาตรงที่น้ำยามันน้อยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ป้าปังใช้สเปรย์ขวดเล็กนะคะ ก็เห็นมันว่างอยู่ขวดเล็ก มาดูนะคะที่ถุงดำมันสะบัดออกมาเยอะไหม เศษฝุ่นเศษผง ก็สะบัดออกมาไม่เยอะเท่าไหร่ นะคะ แต่ก็มีติดนะคะ ติดในถุงดำ เห็นเป็นคราบอยู่นี่นะคะ คราบฝุ่น ก็ถือว่ายังไม่โอเคนะคะ ยังไม่โอเค ยังไม่ผ่าน ยังไม่พอใจค่ะ อ่ะ ทีนี้ป้าปังได้ขวดใหม่ละ ได้ขวดใหม่ละ ขวดเล็กนี่ไม่ผ่าน แรงไม่พอนะคะ ทีนี้เปลี่ยนขวดนะคะ ใช้ไอ ตัวขวดเปล่าของน้ำยาเช็ดกระจกนะคะ เห็นไหมคะ ฉีดใส่ โอ้โห เป็นคราบย้วยลงมาเลย ฉีดใส่เยอะๆเลยนะคะ พุนะ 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 พุนนะ จักแปลว่าอะไรนะ พุนนะ นะคะ ย้วยออกมาเลย แล้วก็คลุมด้วยถุงดำ อีกครั้งหนึ่ง ทำสองรอบค่ะ ปกติในถ้าสมมติว่าเราใช้ไอตัว ขวดวอกกี้ใหญ่ๆอย่างนี้มันก็น่าจะรอบแรกเนาะ แต่นี้ป้าปังนี่ อยากทดลองนะ อยากทดลองว่าขวดเล็กขวดใหญ่มันต่างกันไหม อ่ะเปิดค่ะ สปีด สูงสุด องลง องลง องลงมาแล้วนะคะ แรงลมพัด ถุงดำก็พองตัว พัดลมทำงานนะคะ ตอนนี้นะคะ เขาก็คงจะสะบัด เศษฝุ่น เศษละออง คราบดำ คราบสกปรกที่ติดอยู่ใน ตะแกรงแล้วก็ใบพัดต่างๆให้หลุดออกมานะคะ แล้วทีนี้ก็ใช้ถุงดำนี่แหละรองรับ อันนี้ป้าปังก็ใช้เวลา สองนาทีอีกแหละนะคะ ก็ เปิดดู แต่รอบนี้ โอ้โห รอบนี้ คิดว่าผ่านนะคะเพื่อนๆ แม้ว่าจะยังไม่เนียบเท่าไหร่ แต่คิดว่ามันผ่านนะ ดีกว่าไม่ได้เช็ดเลยแหละ คือมันใสขึ้นเลย มันใสวิ้งขึ้นมาเลยนะคะ แต่ก็ยังเอ่อยังเห็นคราบอยู่นะคะ คราบเอ่อคราบที่เป็นดำๆอ่ะเกาะอยู่ใน ฝาพัดลมอยู่ตรงซี่อยู่ตรง เอ่อฝาครอบอ่ะ ป้าปังก็ขึ้นทำความสะอาดเช็ดอีกรอบหนึ่งนะคะ คือเช็ดคราบตรงนี้ให้มันเกลี้ยงเลยให้มันสะอาดเลยนะคะ ข้อดีก็คือเราไม่ต้องไปถอดฝาไม่แกะฝา พูดถึงทำความสะอาดถอดแกะนั่นแหละดีที่สุดนะคะ แต่อันนี้พูดถึงว่ามันถอดยาก เพราะว่ามันต้องได้ปีนได้ป่าย เดี๋ยวหกกระล้มมาแล้วจะซวยนะคะ ก็ใช้วิธีนี้ก็แล้วกันนะคะ ใช้วิธีคลุม คลุมถุงดำ คลุมถุงดำนี่มันน่ากลัวนะ แต่ว่าคลุมถุงดำพัดลมนี่กลับสะอาดนะคะ แล้วป้าปังก็เช็ดทำความสะอาดอย่างนี้แหละค่ะ เอาให้สะอาดเลย เกลี้ยงเลย แต่ว่าก็ยังเหลืออยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ เป็นคราบก็ก็ไม่ได้ทำความสะอาดมานานเนาะ อันนี้แค่ทดลอง ว้าว ว้าว ผ่านผ่านค่ะ อ่ะทีนี้มาดูนะคะ ในถุงดำที่เราถอดออกมาเนี่ย เห็นไหมคะเพื่อนๆ คราบสกปรกเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่แหละฝุ่นละออง ถ้าเกิดเราไม่ทำความสะอาดปอดเราเลยค่ะ ปอดเราสูดลมดมเข้าไป หายใจเข้าไป โอ้โห อันนี้เห็นชัดๆเลย สยิมกึ๋ยเลยค่ะ แสดงว่าวิธีนี้นะคะ ผ่านค่ะเพื่อนๆผ่าน ใครนะคะที่มีปัญหาว่าพัดลมเพดานนะคะ ก็ใช้วิธีนี้เลยค่ะ ทดสอบแล้วผ่านค่ะเพื่อนๆ บ้านก็ดูดีขึ้นมาเลย ดูสะอาดสะอ้าน ดูเย็น พัดลมก็ดูใสวิ้งวิ้งค่ะ ป้าปังก็อู้สบายมาทดสอบสิ รู้สึกลมก็แรงขึ้นนะคะ แล้วก็รู้สึกเย็นขึ้นนะพัดลมเย็นขึ้น เพราะมันไม่มีฝุ่นเกาะเนาะ อ่าทดลองค่ะ ทดลอง โอ้เย็นสบายค่ะเพื่อนๆ ลมสะอาด ก่อนหน้านี้ หายใจเอาฝุ่น ขอขอบคุณที่ติดตามนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ